สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คนครับ เอฟ ซี โตพรม ห้าดี ตลาดเอซี่สายไหมเนาะลูกค้าเนาะวันนี้ผมสิพาลูกค้ามาเบิง mg zs พรม ห้าดี เกรดพรีเมียมพัด หนักตัวนี้เป็นโตเกรดพรีเมียมพัดเนาะลูกค้าเนาะเป็น mg ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับลูกค้า จริงๆ ลูกค้าอยากได้สีสีกาแฟล่ะ แต่ว่าเพอเอิญว่าพอว่างแล้วมันบ่โดดมันบ่เด่นลูกค้าอยากให้มันแบบ แตกต่างกับเบาะหน่อยเนาะงามบ่ครับลูกค้า mg zs เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันละเอียดละเอียดเลยเนาะอันนี้เป็นรีวิวของทางร้านขั้นแรกเด้อสำหรับ mg zs ปกติบ่เคยได้รีวิวครับ เนาะนี่ครับเก็บงานให้เรียบร้อย เดี๋ยวเหยียบเบรกเบิ่งนะครับเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเบิ่งครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วครับ ลูกค้าใต้ขาเบาะนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ งานติดตั้งเรียบร้อย เป็นเกรดพรีเมียมพัด ซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์นะครับ ด้านข้างเก็บให้เรียบร้อย คือกราบเรียนคุณลูกค้ารถทุกคันผมติดตั้งเอง ฉะนั้นงานทุกคันต้องออกมาเนี้ยบต้องออกมาดีนะครับ นี่คือคุณภาพหนังที่ลูกค้าจะได้รับกราบเรียนย้ำอีกอย่างหนึ่งนะฮะผมจะพูดเสมอก็คือว่าอย่าเพียงเห็นแต่รูปภาพแล้วตัดสินใจสั่งซื้อถ้าเราไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสเนื้องานตัวจริง เพราะถ่ายรูปออกมามันเหมือนกันหมด นะครับ มันเหมือนกันหมดของที่ดีต้องดูที่ วัสดุและก็เนื้อในนะลูกค้า ต้องดูที่วัสดุและเนื้อใน zs ครับ ด้านหลังมีให้สองแล้วก็ชิ้นท้ายนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาบอกว่าเขาจะสั่งไอ้ตัวซุ้มข้างเพิ่มนะครับ ก็ได้ครับ ผมจัดให้ครับ ผมจัดให้หมดครับ ขอให้ลูกค้ามีความสุข ขอให้ลูกค้า happy ขอให้ลูกค้าซื้องานกับผมและติดตั้งกับผมไปแล้วมีความสุข แค่นั้นผมก็ประสบผลสำเร็จในการทำงานแล้วครับ ลูกค้านะเรื่องคุณภาพของงาน ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าลูกค้าจะเลือกเกรดไหนเอาแบบไหน เพราะว่าผมมีให้ลูกค้าเลือกทั้งสามเกรดนะคะแต่เชื่อผมไหม ทุกคนที่มาที่ร้านร้อยคนเลยนะอะ ถ้าได้จับได้สัมผัสงานจริง ลูกค้าเชื่อผมไหมครับว่าเขาไม่เอางานเกรดอื่นเลย ต้องเกรดพรีเมียมพัดนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อได้จับได้สัมผัส มันเป็นอะไรที่แตกต่างกันเยอะมากๆ ลูกค้าจริงๆนะมันต่างกันเยอะจริง ๆ ครับผม พอได้จับได้สัมผัสวัสดุนะครับ ฉะนั้นอย่าเพียงเห็นแต่รูปภาพแล้วตัดสินใจสั่งซื้อ รูปภาพมันเหมือนกันหมด ถ้าลูกค้ามีเวลาสะดวก เข้ามาดูงานจริงก่อนแล้วค่อยค่อยตัดสินใจว่าจะเอาเกรดไหน ผมแนะนำครับ คือผมก็ยังยืนยันว่าไม่เห็นรูปไม่เห็นของจริง อย่าเพียงอย่าตัดสินใจสั่งซื้อผิดหวังกันมาเยอะแล้วลูกค้าจริงๆนะ สำหรับลูกค้าที่เคยสั่งซื้อออนไลน์ เคยมีปัญหาไหมครับ ซื้อแล้วพอมีปัญหาแล้วติดต่อคนขายไม่ได้ ก็คือพูดง่ายว่าไปคุยกับข้อความตอบกลับอะข้อข้อความตอบตอบอัตโนมัติอะลูกค้า ไม่เจอคนขายไม่เจอเจ้าของร้าน ไม่เจอเจ้าของ นะคุยอยู่แต่กับไอ้ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินั่นแหละ สุดท้ายแล้วมันจะรู้เรื่องกันไหมนะซื้อของออนไลน์มันซื้อง่ายลูกค้า แต่เวลามีปัญหา มันมันยุ่งยากมาก ต้องบอกว่าลำบากมากนะครับ ในการที่เราจะติดต่อคนขาย บางท่านติดต่อคนขายไม่ได้ ทักไปบ่อยๆ ติดต่อยังไงก็ไม่ได้ สุดท้าย เออ ช่างมัน ไปซื้อใหม่ อ่ะ ช่างมัน ซื้อมาแล้วก็ใช้ไป อะไรประมาณนั้นเลย จริง ๆ ลูกค้านะครับ แต่ถ้าเราซื้อกับร้านที่เขามีหน้าร้าน มีปัญหาครับ ขับรถมาหน้าร้านเลยครับ เขาพร้อมบริการ โดยเฉพาะหนุ่มน้อยหน้ามนคนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมบริการลูกค้าทุกคน มีปัญหาเข้ามาหาผมครับนะฮะ มีปัญหาเข้ามาหาผม ผมจัดการให้รับรองว่างานผมตั้งแต่วันนี้นะครับ ลูกค้าที่ติดตั้งงานผมไป ผมดูแลให้ตลอด มีปัญหากลับมาเข้ามาใช้บริการผมได้นะครับ หน้าร้านอยู่ในตลาดตลาด เอ ซี Plaza สายไหม ถนนสายไหม เขตสายไหมนะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่รับชมกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่วางใจเอารถมาติดตั้งกับทางร้านถึง สอง คันเลยทีเดียว ขอบคุณครับ